ฮัลโหล สวัสดีนะคะทุกคนกลับมาพบกับ Deep DeesisDeep อีกแล้วนะคะ คลิปวิดีโอนี้ดิฟหยิบคอนซีลเลอร์ทุกคนมารีวิวให้ได้ดูกันนะคะ ตัวนี้เป็นจากแบรนด์ IN two IT ค่ะเพื่อนๆ ก็คือชื่อรุ่นว่า IN two IT True Skin Concealer นั่นเองนะคะ เป็นคอนซีลเลอร์ touch ผิวเนื้อ liquid นะคะ ซึ่งเขาบอกว่าจะเกลี่ยง่ายแล้วก็ให้การปกปิดปานกลางนะคะ สามารถบิวให้แน่นขึ้นได้นั่นเองค่ะ ตัวนี้ก็พอดีไปร้านเครื่องสำอางแถวบ้านมานะคะ แล้วก็ได้มาในราคา สองร้อยห้าสิบเก้า บาทนะคะ ตามป้ายด้านหน้านี้เลยนะคะได้มาราคานี้เนาะก็คือไม่รู้เหมือนกันว่าที่ไหนร้านค้าอื่นอะไรยังไงขายราคาเท่าไหร่เราก็จะมีกล่องมาประมาณนี้นะคะ แล้วก็มีรายละเอียดข้างหลังอะทุกคนบอกรายละเอียดเยอะมากเลย แล้วเขาก็บอกด้วยว่าแบบ lightweight long lasting and moisturizing hyaluron vitamin E aloe vera extract ด้วยนะคะ สีที่ดิฟได้มาเป็นสี number ศูนย์สามนะคะ natural เอาจริงตอนที่ไปเลือกอะ มันมีครบสามสีเลยทุกคน แต่ว่าไม่มั่นใจว่าตัวเองจะซื้อมาไว้แบบเออเป็นคอนซีลเลอร์ด้วย หรือว่าเอาไว้ใช้เผื่อลงแบบทั่วหน้าด้วยอะไรอย่างเงี้ยตอนที่ตอนที่ซื้อก็เลยชั่งใจเอาเบอร์สุดท้ายมาเลยนะคะเขามีสามเบอร์พอดีก็เลยเอาเบอร์ท้ายมาเลย แล้วก็ตอนที่ไปยืนเลือกอะรู้สึกสะดุดตากับเจ้าตัวขวดของเขา คือแพ็กเกจของเขาอะมันดู clean clean นะคะ แล้วก็น่ารักดี แล้วก็แอบแปลกใจว่าเอ๊ะทำไมตัว tester หรืออะไรอย่างเงี้ยทำไมไม่มีคนลองไม่มีคนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยยืนแล้วเขาก็บอกว่าคนไม่ค่อยได้แบบสนใจเขาเท่าไหร่อะไรประมาณนี้นะคะ แพ็กเกจจะเป็นเขียนแค่ว่า IN two IT ตรงนี้นะคะ แล้วก็ด้านหลังก็จะเขียนเป็นชื่อรุ่นนะคะ True Concealer แล้วก็ number ตรงเนี้ยทุกคนบอกไว้เลยว่าเป็นเบอร์ศูนย์สามนะคะ สกรีนลงไปเลยก็คือไม่ต้องกลัวมันหลุดอะนะด้านบนนะคะ หลังจากดึงฝาขึ้นมาจะเป็นฟองน้ำมาให้ในตัวเลยค่ะเพื่อนๆ เวลาจะใช้ตรงนี้นะคะ ก็คือเป็นของ applicator นะคะกลมๆ แล้วก็หัวจะปัดๆนิดหนึ่ง ซึ่งสะดวกต่อการพกพามาก รู้สึกว่าน่าสนใจอะตอนที่ไปลองอะแล้วก็เลือกสีนี้มานะคะ คิดว่าน่าจะพอจะตรงกับผิวอยู่มั้งนะเนื้อค่อนข้างบางเบาจริงๆเลย เดี๋ยวลองลงข้างหนึ่งก่อนเนาะได้ลองใช้อุปกรณ์ที่แตกต่างไปก็ให้ความรู้สึกที่แตกต่างเหมือนกันนะคะ แต่จริงๆเนื้อเขาค่อนข้างเหลวทุกคน ดิบคิดว่าควรจะทิ้งไว้ให้เขาเซ็ตตัวนิดนิดหนึ่งนะคะ ประมาณหนึ่งแล้วค่อยทำการ blend อีกทีนะคะ เพราะว่าเขาก็บอกมาอยู่แล้วว่าเนื้อเขาอ่ะจะบางเบานะคะ แล้วก็ให้การปกปิดที่ค่อนข้างดีเกลี่ยง่ายนะคะ เพราะฉะนั้นดิคิดว่าเอาไว้สักแป๊บหนึ่งแล้วก็สามารถบิวเพิ่มได้แน่นอนนะ พอทิ้งไว้แป๊บหนึ่งเรารู้สึกว่าดีกว่าเดิมนะคะ แล้วก็ทำให้แบบสว่างขึ้นถือว่าเอาไว้เป็นทางเลือกสำหรับทุกคนแล้วกัน เพราะว่าส่วนตัวที่รู้สึกว่ามันมันพกพาง่ายอ่ะ มันพกพาสะดวก วันไหนที่อยากได้หน้าที่เบาๆ ไม่ได้ต้องลงรองพื้นทั่วหน้า อันเนี้ยคืออยากให้บริเวณที่สว่างเฉพาะจุดอะค่ะ เขาก็เบลอ รูขุมขนไปให้ได้ด้วย ด้านที่ไม่ได้ทากับด้านที่ทา ลงแป้งหรือว่าอะไรเงี้ยต่อได้เลยนะคะ ถือว่าหยิบมาแนะนำนะคะ เป็นทางเลือกสำหรับเพื่อนๆก็แล้วกัน เพราะว่าดิบรู้สึกว่า IN two it อ่ะมีผลิตภัณฑ์หลายตัวที่ดีแล้วก็น่าสนใจนะคะ ซึ่งตัวเนี้ยก็เป็นหนึ่งในทางเลือกที่ดิบรู้สึกว่าก็น่าสนใจเช่นเดียวกันแล้วเฉดสีอะเบอร์ศูนย์สามก็ค่อนข้างออกไปทางเหลือง แล้วก็ไม่ได้แบบว่าสว่างเกินไปขนาดนั้น เอาไปใช้ไฮไลท์เฉพาะจุดก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ ยังไงก็ฝากคลิปวิดีโอนี้ไว้ด้วยนะคะ เอาไว้เป็นทางเลือกสำหรับเพื่อนๆเนาะ เข้ามาดูเข้ามาชมก่อนก่อนที่จะตัดสินใจไปซื้อนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าค่ะ คลิปนี้ที่ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ